뚜뚜루뚜 빠빠빠 뚜뚜루뚜 뚜뚜루뚜 빠빠빠 뚜뚜뚜뚜 뚜뚜루뚜 빠빠빠 뚜뚜루뚜. 만약 나의 마음을 말로만 전한다면.
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
ที เฟม วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำการรับประทานอาหารในหนึ่งวันของพวกเรานะคะว่าในแต่ละมื้อเนี่ยอาหารที่เรากินไปนะคะ มีสารอาหารอะไรบ้างและประโยชน์อะไรบ้างและให้พลังงานกี่แคลอรี่ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราดูจบไปนะคะ เราก็จะพาไปออกกำลังกายในฉบับของเราค่ะ ว่าจะเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ ไปเล
ไปเลย
ย
ค่ะสำหรับอาหารมื้อเช้าของเรานะคะ ก็จะเป็นอาหารที่เบาๆนะคะ อย่างเช่นข้าวต้มหมูค่ะข้าวต้มหมูหนึ่งชามนะคะ จะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ แล้วก็จะมีพลังงานได้แก่คาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็โปรตีน แล้วก็ไขมันค่ะ แล้วก็จะมีโภชนาการนะคะข้าวต้มหมูหนึ่งชามนะคะ ก็จะมีอาหารประมาณพลังงานนะคะ ประมาณ สามร้อยสี่ แคลอรี่นะคะ ต่อหนึ่งมื้อ ซึ่งมันจะมีให้พลังงานหนึ่งในสามของพลังงานในหนึ่งมื้อค่ะ สำหรับอาหารกลางวันของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวกะเพราไข่ดาวค่ะ ซึ่งให้พลังงาน ห้าร้อยถึงหกร้อย แคลอรี่ต่อวันนะคะ ประโยชน์ก็จะมี อ่า ส่วนประกอบหลักๆก็คือข้าวนะคะ จะให้พลังงานและความอบอุ่นค่ะ แล้วก็เนื้อไก่หรือเนื้อหมูนะคะ จะให้ อ่า โปรตีนแล้วก็เกลือแร่แก่ร่างกายนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายด้วยค่ะ กะเพรานะคะก็จะแก้ท้องอืดนะคะ แล้วก็ขับลมลดแก๊สในกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็จะมีเบต้าแคโรทีนนะคะ วิตามินซีที่ทำหน้าที่ในการ สร้างสารต่อต้านอนุอนุมูลอิสระนะคะ พริกก็จะมีวิตามินซี แล้วก็เบต้าแคโรทีนเป็นหลักค่ะ
ค่ะสำหรับอาหารมื้อค่ำของพวกเรานะคะ ก็คือสลัดผักนะคะ เพราะว่าเอ่อมื้อค่ำของเรานะคะ เราต้องควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็คือสลัดผักนะคะจะมีเอ่อแคลอรี่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ แคลอรี่นะคะเอ่อประโยชน์ของสลัดผักนะคะ ก็คือควบคุมน้ำหนักนะคะ ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะเอ่อลดอัตราในความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งนะคะ แล้วก็ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ
ค่ะหลังจากที่เรากินอาหารครบสามมื้อแล้วนะคะ พวกเราก็จะไปออกกำลังกายตามตามฉบับของพวกเรานะคะ โดยเริ่มจากการวอร์มร่างกายก่อนค่ะ ไปชมกันเลย ค่ะหลังจากที่เราวอร์มร่างกายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปออกกำลังกายด้วยการวิ่งกันเลยค่ะ
뚜뚜루뚜 빠빠빠 뚜뚜루뚜 뚜뚜루뚜 빠빠빠 뚜뚜뚜뚜 뚜뚜루뚜 빠빠빠 뚜뚜루뚜. 만약 나의 마음을 말로만 전한다면 바람에 흩어질 것 같았어. 안녕이란 말 앞에 내 맘은 좀처럼 쉽지 않았어. 그래서
ค่ะหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปดูสรุปผลกันเลยค่ะ
ค่ะ การเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายและกลไกนะคะ ก็คือเราจะต้องรับประทานอาหารให้ตรงตามเวลา และรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะคะ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เพื่อจะเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
กลุ่มพวกเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
รถมา
อ่ะอสุรกายได้ใส่มึง ป้าป้าป้าไปถอนมา
บ่ไปละสร้าง
สมมึงสิไปว่าอะไรวะสิกลับเร็ว
หนีพายุ
เกมนี้ใส่พันเนี่ย